มาแต่ตลาด โอ้เพิ่นสิพากันไปไสเพิ่นบ่สบาย ตันทางเพิ่นบ่จัก บ่ตันมั้งเนาะ
ไม่ทัน
ลบกันเอาของลงไปไว้ก่อน อันนี้เบิ่งเขาสิเอา กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุทุกคนกำลังมาแต่ตลาด โอ้เพิ่นสิพากันไปไส เพิ่นบ่สบายตัวนี้
เป็นอีหยัง
มันหาตันทางเพิ่นบ่ โอ้แม่อูเพิ่นมาแต่หนองแหงพี่น้อง
เป็นจุ่มเหรอ
เพิ่นบ่สบาย
เออ
เออ
เป็นตุ่มเปื่อยตุ่ม
เป็นตุ่มอิหยัง
เป็นตุ่มเปื่อย
ตุ่มเปื่อยตุ่มโผหันตุ่มมันลามไปเบิดเออ
อยู่ขาบ่
ร่ามไปเบิด
เออแต่อีตนแม่อูเพิ่น
ลามไปเบิดเมื่อที่หัน โจมขึ้นมาก็ยังแตกน้ำเด้อ้เอ้ย
เอ ย
เออเราเป็นเบาหวานบ่แต่เบื้องต้น
แต่อีตนเหรอ
มากวาดเบิ่งก็ว่าบ่มี
บ่มี
อืม
คอยเด้อคอยเด้อแม่ลบนะ
อ้าวบาดนี้ตก
ลบแม่แล้วนะ เออแต่อีตนเหรอ หามกันไปโรงหมอพี่น้องเอ้ย
อืม บ้านน้องแหงอันนี้
ตามสิฮอดโรงหมอไปโรงหมอปากเซจำปาสักนี่บ่
มาเพชรมาเงินมาสิไปพุ่นแหน่สารบัญ
ไปสารบัญ
สารวันบ่
เออ
เอาแล้วว่าไปจำปาสัก
ลูกเราบ่หั่นลูกเราแต่ว่ามาเอา
เออลูก
เออ <laughs> ข่อยบ่ได้จักเด้อบ้านน้องแหงก็ได้เห็นว่า
มาแต่ไสจากตลาด
ข่อยมาแต่ตลาด
ไปแต่ตลาด
เออเออเออ
เตรียมของไปดำนาเอาแม่เอาเข้าไป
เพิ่นเอาเมื่อสารวัตร ย่างของเห็นเด้
ติดต้นแม่แล้วเนาะ เจ็บไข้ได้ป่วยพี่น้องเอ้ย
นั่นหลายจักปีเด้อ
80ป่ายอยากเข้า90เลย
เออ
80 ปี มันก็สิย่ออันนี้ไปซอยแล้วเอ้า
ย่อให้แล้วแน่
ไปสิถือไปให้ถึงยังไปเอารถอยู่ ไปโรงหมอสารวัตร
ไปสารวัตร ลูกชายเพิ่นอยู่พุ้นเฮ้ย นอนนอกบ่เข้าในบ่ได้แล้วนี่เนาะ
เนาะตากลมเนาะ
ลูกชายมาเอาแม่ <laughs> นี่ลูกเราก็ได้
สาว
เออ ลูกสาวบ่
เออเออ
ตัวนี้เด้านี่ลูกเขยบ่
เออเออ
โอ้ ไปโรงหมอ เอาไปห่มหนึ่งนี่เฮ้ย
เป็นเฮิงแล้วบ่ตุ่ม
5-6 มื้อ
5-6 มื้ออันนี้บ่เออฮือเบิ่งๆหันตุ่มนะ
บ่ค่ะให้เราไว้ดีกว่า
ทางนี้ก็ว่าขายวันนี้มันก็เห็นโค้งๆขึ้นตุ้มนึงทำอีกนะ เนี่ย
แต่อีตุน
เต็งเอาออกค่ะ ปวดจน
คือก็นอนครับ
เออ
อืม
อันนี้ตีบ่ได้เนาะ ตายบ่ได้
บ่ได้ก็ยา
บ่ได้ก็ยา
บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ค่อยไป
ไป
นางสองข้าง
สองข้างแล้ว
อืมตุ่มอีหยังเด้เนี่ย เป็น4-5 มื้ออันนี้เนาะ เออบ่
ไป
แล้วจะไป บ่ได้มันมาอำดัง
เออยังเลาะอีกอยู่เลยนี่เนาะ
ยังถามผู้สิไปนำ
ยังถาผู้สิไปนำไปสันคามไป
สองคนสามคน
ยังสองคนสามคน จับดีๆเด้ออย่าพาได้หันสาวสุก เฮือคือจังไรไปเด้อ หันได้จังมาเฮ้ย
ที่แม่จะมาจับเบื้องนี้ซอยแล้วก็ได้ จับเบื้องนี้
ขึ้นก่อน อะไรอีดอก
มื่นอันนี้ก็ได้
ใส่สามก็บ่ใส่
เออ ใครอยู่ดอกมันอัน
เสียนนะดิเนาะ
เออ
เป็นเสียนขนาด พี่น้องกำลังมาจากตลาดเนาะ หันแล้วจังหวะ <laughs> ใส่ปราบเสี้ยนขนาด2 แผ่นได้เห็น
เนาะไอ้คันใดเขาก็ว่าอยู่
ที่ได้มันก็ต้องขยายออกมาอีกตัวนั้น
ไอ้ที่ได้ก็สาม
สามไหน ว่ามันเกิดมาห่วยจะเป็นนะ เว้ากันก็บ่พอเว้ากับพัดเว้าแล้ว เพราะว่าเฮามีความรับประกันนี่
หมุนอยู่ใน
เอามาไอ้ที่เขียง
อีหยัง
ขี่รถยังสามารถแต่น้องแหงรถไทยบ่
เกือบจะไปเหีย
เออรถ
รถกำนัน ทางบ่ยากปานใดติเนาะ
เป็นยากแต่หันมันทุ่งมันน้อย
อืม
เอไปลำหน้าพูดบ่ก็เลยมานำ
เอาแล้วบ่ได้ขามเมื่อบ่
เฮ้ยดอกนี่
ใช่
เอ้ย
ใช่แล้วเอง
อ้าว
มาแล้วพูดเอ้ามันประหารค่า
เอาสิทาหอบสอง
ให้เราขาน้ำลังเหรอ
แล้วขามน้ำลังเอา
คนทางงานมา
เนี่ยเรามันขี่รถจักรมา
ขามเพื่อขามแพ้น้ำบานเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดียังได้ห้ามกันขามเพื่ออีก ยากพี่น้องลำบากครับ เรามาแต่ตลาดได้มื้อนี้
มันใหม่เลยเนาะ
<laughs> เรือจนแซ่บเนาะ เรือลำน้อยๆพี่น้อง ยามเรือ ญาติพี่น้องไปแล้ววันนี้ไปเบิ่งกันนะพี่น้อง
ก็ผัดไทย
อ้าย
ก็ผัดไทย
เขาก็ไปถึงเขามันให้ตัวนั้น
วันหนึ่งมันบ่เบิดกัน คือว่ามา
เมื่อเบิดกัน สองหอบ ไปสองหอบ
มากับพวกคน จำเจาะ มามันอยากไปน้ำพุ
อีย่า
ยายาบ่ซื้อมัน
ยากับบักสุ
อาโกยซื้อมาเพิ่น
ติดแต่บ่ติดรถแล่นดังคน
<laughs> ยายา
ยังว่าเลาะ
แม่นคือเตี้ยบ่ลูกคือยายา พี่ยังว่า
ถุงหอย
หอยเนาะ
ถุงหอยขายบ่ขาย
ขึ้นโซ่
<laughs>
คนน่ะ
ตัว
ตกใช่ระวัง
หางกุดอีกแล้วเนาะ
จากคือหยัง
เนาะ
มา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 
แน่
หางกุดอีกเลย
บ่กระสอบปั้น
ให้แม่จะขึ้นก่อน
มันก็แม่นนะฮะ
ย่ออันนั้นขึ้น
จะนั่งเมื่ออยู่ในป่า
ตัวนี้สั่นเนาะเฮ้ยเอาจับดีๆเด้อ
ก่อนห้าสิบไก่ เอาไปนั่งในหัวเถาอยู่ได้ไก่หน่อยนะค่ะ
คือทางเพื่อน
ไปจับ ไปใส่ ไปใส่ เอาลูกอีกทางใจไปใส่
มาแต่ตลาดคำแปง ไปซื้อของกิน โอ้ได้อยู่บ่
ไป ไม่กระดาษเหรอ
เออ ไปตลาด
เฮ็ดเฟอได้นี่เนาะ
บ่เพิ่นสิกินหมูกระทอกกระทะ โอ้ เออ
นั่นเนาะ
รถกำนันคักเลย
เอาตัวนั้นมา
เอาพี่เอารถกำนันมาเนาะ
เอามาใส่ข้างหน้าพี่ก็ได้ไหม
หนทางก็ง่ายอยู่ดอก ได้บ่
เดี๋ยวดอกมันหอด
เอาคอยสิย่างเอา
จะกินย่างครับบ่ นะ แต่พี่น้องบ้านเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ ไปยากมายากไปส่งกัน <laughs> ไปจะย่างแม่ก็แล้วเดี๋ยวพอดีขี่มานำหลัง เอามาแต่ตลาดมื้อนี้ก็ได้พอเพิ่นอันนี้ หามกันข้าม เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บ้าน Bao souk ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย คันเจ็บแห้งป่วยแห้งนี่ พากันหามข้ามน้ำเซตื้อตะกี้แห้งลำบากคัก ก็ ผู้ใดมีพี่น้องมีรถใหญ่แน่ก็สบายไปพี่น้องผู้ใดบ่มีพี่น้องมีรถใหญ่ก็จ้างกันไปได้บัดนี้ เหมารถไป บาทอันนี้เนาะพี่น้อง แต่ยังกินเช้ากระต่าย <laughs> เอาเลยเอาเลย ไปพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วเนาะ เฮาไปตลาดมาพี่น้องก็เลยขากลับมาเห็นเพิ่น อันหามกันข้ามเสเนาะแม่ใหญ่แม่ใหญ่หยัง
แม่ใหญ่จันที
แม่ใหญ่จันที่คนบ้านน้องแหวเนาะพี่น้องบ้านของพ่อ
บ้านหนองแห้ง
Bao souk นั่นแหละ
อืม
บ้านเกิดพ่อ Bao souk เพิ่นบ่สบาย80กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย หามกันข้ามเพื่อไป
แต่อีตนตุ้ม
โรงหมอสารวัตร
อืม
มีโซน
มา โอ้ซะหน่อยลูกแล้วเนาะซะหน่อยเนาะ
โดย
โดย
อันนี้ไว้เฮ็ดกินตอนเพลพี่น้องอันนี้
โอ้ยแต่แสบเนาะต้มไก่เนาะ
ต้มไก่ ต้มหรือหลับ เฮ็ดบ่มี
ต้มสดน้ำบ่หรือก้อยเอา
ก้อยกับต้มหั่นแหละ
ก้อย
เนาะ
ก้อยกับต้ม ตอนเพล
ย้านมันบ่พอก็เอาปีมาใส่
เอาไปส่งของก่อน
อีแม่แล้วก็
ตอนแรกเฮ็ดที่สวน ตอนเพลกินต้มไก่ โอ้ยจะสิกินหยังแต่ละมื้อเนาะ เข้ากันไหม แบบนั้น ຕັດມາທີ່ຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາໄປຕະຫຼາດມາເນາະ ໄປຕະຫຼາດມາກໍນີ້ແຫຼະ ໄປຊື້ຂອງມາລ້ຽງທີມງານທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ມີຄົນມາດຳນາຊ່ອຍຫຼາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍດຽວຊິນັບສູ່ຟັງ ດຽວຊິນັບໃຫ້ເບິ່ງ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 12 13 14 ເຖິງ Bao souk ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຈ້າງເນາະ ບໍ່ໄດ້ຈ້າງພໍຄົນ ກໍຊິມີບ່າວເຜິ້ງອາກອຍ ສາວນ້ອຍ ບ່າວຄຳແສງ ບ່າວໂຢ ນີ້ກະສາວປີໃໝ່ ນ້ອງປໍ ນ້ອງແຄນ ນ້ອງອາມ ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະເດັກໆເດັກນ້ອຍເນາະ ລວມເຖິງ Bao souk ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກມາແຕ່ຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍໄດ້ພໍ້ເພິ່ນຫາມກັນຂ້າມໄປໂຮງໝໍເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ລາວເຮົາກໍຊິຍາກແດ່ເນາະ ການໄປມາຫາ ອັນນັ້ນ ການຄົມມະນາຄົມ ເວລາແບບໄປຫັ້ນໄປນີ້ເຈັບປ່ວຍພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ເວລາມີຄົນເຈັບປ່ວຍຢູ່ບ້ານ Bao souk ນີ້ຊິຍາກປະມານນີ້ເນາະ. ຄືແຕ່ກ່ອນມີອັນພໍ່ທະລຸຍນີ້ແຫຼະ ຂ້າງເຮືອນກໍຍັງແບບ ແຕ່ກີ້ມັນຊິມີເຮືອແບບລຳໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຫາມກັນຂ້າມເຮືອເນາະ ແຮງລຳບາກແຕ່ກ່ອນ. ດຽວນີ້ຫັ້ນໄຄແນ່ ໄຄແນ່ກວ່າເກົ່າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ບາງແຕ່ກ່ອນນີ້ຄົນປ່ວຍບາງຄົນນະ ທີ່ແບບວ່າທຸກຍາກຫັ້ນນະ ບໍ່ມີລົດໃຫຍ່ ບໍ່ມີລົດຍົນນະນະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິເໝົາລົດຍົນໄປ ແບບວ່າຢູ່ໃນບ້ານມັນຊິມີດອກຄົນມີລົດຍົນ ມີລົດຍົນແລ້ວກະ ອັນຄົນບໍ່ມີກໍຊິເໝົາ ເໝົາແລ້ວກໍຕາມຫາ ຕິດຕາມແບບວ່າຫາຫັ້ນນະ ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈັ່ງຊີ້ນະ ກໍໃຫ້ພາໄປໂຮງໝໍ. ໂອ້ ລຳບາກ ແຮງລຳບາກຄັກພີ່ນ້ອງ. ເຫັນພາບແນວນີ້ກໍແບບອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ Bao souk ແບບ ໂອ້ ຄິດມາແລ້ວມັນເປັນຕາແບບອັນນັ້ນນະ ມັນເປັນຕາໜ້າເສົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ແບບວ່າທຸກຄົນຕ້ອງເຈີເນາະ ເຫັນພາບນັ້ນ. ໄປ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິເບິດພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊ່ອງ Bao souk ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາລົງດຳນາກ່ອນບັດນີ້ ດຳນາເຮົາກໍມື້ນີ້ກໍຍັງສອງໄຮ່ດອກພີ່ນ້ອງ ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຍັງບໍ່ຫຼາຍ ກໍໄດ້ໝູ່ມາຊ່ອຍຫຼາຍຄົນ ແປັບດຽວກໍໜ້າຈະແລ້ວເນາະ. ບາຍບາຍເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.